ให้แพงแพงแก๊สก็ขึ้นราคา
อืม
อันนี้ถังหนึ่งสี่ร้อยสี่สิบล้าน
ยายซื้อจั่งใดก่อนยายซื้อเล่นเขาจั่งใดน้อยายหยังน้อ
ไผ
เจ้าเด้อซื้อจั่งใดก่อน
ซื้อจริงซื้อยายสาคร
ยายสาครเนาะ
จ้า
มามาเช่าที่นี่ก็ได้จักปีจักเดือนแล้วครับมาอยู่นี่นี่
จ้า โอ้ยเนี่ยตั้งตั้งแต่โรงเรียนนี่มาท่านสร้าง
เออบ่ทันสร้าง
มาจากปีตะหนวดแม่น
จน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 ป๋าหนวดเลาวางมือให้ลูกชายบริหารแทนเนาะสมัยนั้นเราก็ดังเรื่องป๋าหนวด
สาม จ้าจ้า จ้า
ใส่ขอดใส่หยังเนาะ
จ้า
เออดังที่สุดป๋าหนวด
จ้า
อ่าร้านลาบก้อยป๋าหนวดเราเนาะแต่ก่อนใส่ขอด
จ้าจ้า มาอยู่นี่ก็ตั้งแต่เนาะพศเท่าไหร่วะมันก็ได้ยี่สี่สิบปีนี่แหละ
อืม อืม
ตั้งแต่โรงเรียนนี่พระท่านตั้ง
อืม
ตัวนี้เป็นป่าได้นี่มานี่เป็นป่า
อืมเป็นป่าเป็นป่าแม่นอยู่
เออเป็นป่ากับมาทางเห็ด
คล้ายๆกับรุ่นแรกที่มาบุกเบิกน่ะเอ้าแม่นบ่
จ้าบุรุงแดงมาบุกเบิกเลยเออมีสองเถาตายายนี่แหละตะกี้ก็
เออบุกเบิก อืม
มีก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวอยู่พุ่น
อืม
ตัวเนี้ยพันกำลังกลกับไก่วิเชียรนั่นแหละสามร้านที่อยู่
อืม อา มาไล่ๆกันมา
เอออะไรกันมาเนาะมันตะกี้มันก็ขายของมันก็ถึงเนาะจานละยี่สิบห้าบาท
อืม
<laughs> มันก็ขึ้นมาสามสิบสี่สิบห้าสิบมันก็มาอยู่ตัวนี่ร้อยหนึ่งนี่ซื้อมือนี่โอ้ยลำบาก
อืม ตั้งแต่ป๋าหนวดเลาวางมือนี่ให้ลูกชายบริหารแทนนี่มื้อนี้ยายกับป๋าหนวดมาขายหยังแหน่นี่
นี่เราขายพัดเอียนเราให้ลูกสาวเราไป
โอ้ขายผัดเอียน
นี่พัดเอียนสิไปท่าตู้มือมือมือแรงนี่
มื้อนี้มื้อแลงนี่เพราะว่าเขามีตลาดนัดอยู่บ้านไอ้บ้านบ้านหยังเกาะ
บ่หูคือกันอยู่หักแต่อยู่ท่าตุ้ม
บ่งบ่งสี่แยกนี่ล่ะนี่แหละ
จ้าจ้า
เออ
นี่แหละเราขาย
เออ
บัดนี้ก็ห่อสมหมูแล้วแล้วขาย
เออจั่งซี้ห่อจักบาทนี่ป๋าหนวดเลาเฮ็ดขายนี่หกสิบบาทเอียน
หกสิบบาท จ้า
เอียนนาเราแท้ๆเลยเนาะ
เอียนหน้าแท้ๆ
เออไผอยากกินอยากซื้อนี่มาหาป๋าหนวดได้แม่นบ่
จ้า
เลาสิเฮ็ดขายทุกทุกมื้อจั่งใดทุกมื้อ
ทุกมือเลยทุกมือเลยกบก็มีเอียนก็มี
ไปฝากให้ลูกสาวไปขายตามตลาดนัดของผมเนาะ
จ้า
เออถ้าอยากได้กินสดๆมาใหม่ๆก็มาที่ร้านป๋าหนวดหน้าเทคนิครัตนบุรีเราเนี่ยครับ
มานี้มานี้ต้มเป็ดก็ได้
ตลปลาไหลต้มเป็ดอืม
จ้า
บัดนี้คุณแม่คุณยายก็ขาย
ขายอันนี้ทอดอันนี้กล้วยข้าวเมา
อ่า บ่เซามือเซาหยังก็ต้องขาย
จ้าฟัง
อันนี้มาแทนเนาะมีกล้วยทอดมีข้าวเม่า
จ้า จ้า
ตัวนี้อะไรจักบาทยายนี่
ก้อนละสิบบาทหกก้อนห้าสิบ
ก้อนละสิบบาทบ่แพงเพราะว่ากล้วยมันแพง
จ้ากล้วยแพงนี่วิวิละหกสิบ
อืม
แปดอันนี้แปดสิบ
อืม
นี่ห้าสิบนี่
โอ้ย
อุ้ยแพงแห้ง
อืม
หันกล้วยน้ำว่านี่วิละห้าสิบน้อยๆ
อืม
ขายบ่ได้เลยบ้านเฮาแพงแห้งหลาย
อืม
บัดนี้ก็สิเฮาสิอยู่ซื่อๆก็บ่ได้เงินเดือนคนเฒ่าก็เจ็ดร้อย
อืมสองคนก็พันสี่
เออเออพันสี่ต่อคน
เออพออายุเจ็ดสิบขึ้นเด้แม่นบ่
จ้าแม่น
ตามอายุ
จ้าตามอายุ
อืม ฝั่งนี้ก็คือให้ลูกชายบริหารแทนเนาะ
จ้า
ร้านป๋าหนวดนะฮะโอ้นี่นี่ก็ป๋าเราก็วางมือเนาะเรานอนพักผ่อนแล้วเออให้ลูกชายบริหารแทนนี่ยายก็มา
จ้า โอ้ย วางมือแล้วสบายแล้ว มาเห็ดตัวนี้เสริม
เฮ็ดตัวนี้มีตำส้มนำ
เออ
คือเฮ็ดข้างๆลูกชายให้กำลังใจลูกชายไปเรื่อยๆอืม
จ้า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 
ฝากถึงไอ้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเป็นจังไดมันเป็นจังได
เนาะโอ้ยให้มาซอยราษฎรในทองหังลำบากของกระแพง
อืม
บักบักบักเขือเทศกิโลห้าสิบบาทแต่กี่กิโลละร้อย
เออ เออ
นี่เพิ่นลงได้นี่
ลง
เออลงได้นี่
อืม
มา อะไรตำรวจ <laughs> เออโอ้ยลำบากไงรัฐบาลมาซอยแน่จะไม่ลำบากรัฐดร
เออ อ๋อ ลำบาก อืม ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้เขาจะมีขึ้นค่าเช่าค่าหยังนี่บ่
นะ เออเขาสิขึ้นด้วย
แต่ก่อนแต่ก่อนค่าเช่าเท่าใด
พันหนึ่ง
มื้อนี้เพิ่นสิขึ้นเท่าใดบ่เนี่ย
ยังบ่ทันฮู้เขาว่าสิขึ้น
แต่เพิ่นมาเกริ่นไว้แล้วแม่นบ่
จ้ามาเกินไว้แล้วมาบอกไว้แล้ว
ฝากถึง ของที่ของหยังนี่นะเป็นจังได
เออสิเออสิบอกบอกเพิ่นอยู่
ฝากเพิ่นแหน่ว่าเอออย่ามาขึ้นหลายตรง
นั่นว่าจะขึ้นทอของมันขายยาก
ชั่วโมงนี้ อืม
มื้อนึงก็บ่ได้กำไรพอร้อยสองร้อยได้
อืมแม่นเนาะ
บางทีก็บ่ได้ฮอดทุนกลับ
ตั้งแต่มีโควิดมาเป็นจังไดอาจารย์ยายเศรษฐกิจเป็นจังไดเฮา
โคโควิดน่ะก็ มันยังไคแหน่ก็ได้พวกพวกพวกกรุงเทพลงมามันก็มีได้ขายแหน่น้อยๆเออมันก็อ้าปากขึ้นแต่ตอนนี้โอ้ย
อืม อืมๆ อืม
แย่
แย่เนาะ
<laughs> แย่แฮง
จะหวัง นักนกน้องเรียนก็เพิ่นก็จังว่าเนาะ
จ้า
อืม
ยากลำบากแล้วมันจะได้มันก็ลำบากบ้านเฮามันยายก็บ่มีนาส่ำใดนี่เนี่ยนา
ยาก อืม อืม
เออฉันขายได้ก็ได้กินขายบ่ได้ก็บ่
บ้านดั้งเดิมอยู่บ้านใด
บ้านสาด
บ้านสาดบ้านระเวียงเฮาเนาะ
จ้าจ้าบ้านสาดบ้านเกิดเมืองนอน
เออแล้วก็มาปักหลักอยู่บ้านผือเฮาเนาะ
จ้ามาปักหลัก
มาขอซื้อที่ซื้อหยังแต่บ่มีนา
บ่
คือใช้อาชีพค้าขายเรานี่แหละฮะ
จ้าค้าขายลูกเดียว
ผู้ผู้บุกเบิกรุ่นแรกของ
จ้า
ลาบก้อยซอยเซเฮาเนี่ยเนาะป๋าหนวดเฮาเนี่ย
จ้า จ้า
อืมอืม ตัวนี้ก็คืออายุหลายแล้ว
จ้า
วางมือต้องให้ลูกชาย
เจ็ดสิบหกแล้วจ้า
บริหารแทน โอ้หลายปี
เจ็ดสิบหกแล้ว
แต่ญาติก็จะแข็งแรงเลย
จ้าหังอยู่จะเป็นสีเนาะมันบ่ได้ทางไหนบัดนี้ก็เวลาไปวัดก็ไปวัดนำเพื่อน
แข็งแรง อืมอืม อืม
ไปเพลไปหยังพอเข้าพรรษา
อืม
สิได้ไปเพลได้ไปทำบุญคนละยี่สิบบาทสิบบาทนี่แหละ
อืม อืม
<laughs>
ครับป้าป้ายายชื่อหยังเกาะ
ซื้อสาคร
นางสาครเนาะอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนาะ
เออ เออเจ็ดสิบหกแล้วจ้า
อืม อืม ส่วนสามีก็คือป๋าหนวดเฮาเนี่ยเนาะป๋าหนวดลาบก้อย
ป้าจ้า
นี่ก็คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศนะฮะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
หน้าเทคนิครัตนบุรีฮะท่านใดอยากจะมาซื้อฮะ
อ่า
นะฮะ
รักกันเนาะ
ต้มเอียน เอ่อผัดเอียนผัดหมูโอผัดกบเนี่ยนะฮะมาได้ครับช่วงนี้เพิ่นจะเฮ็ดทุกมื้อครับ
อ่า มี
นำไปขายที่ตลาดนัดคลองถมให้ลูกสาวไปขายนะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกกล้วยทอดแล้วก็มีข้าวเม่าฮะ อืม น่าอร่อยอร่อยแล้วก็มีกล้วยฮะวางขายฮะ นี่คุณยายนะฮะ ก็คือบรรยากาศฮะหน้าเทคนิครัตนบุรีของเรา อืม